สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เราจะมาแชร์วิธีผ่าน Time Attack สองขีดสิบสี่ ยากกันนะครับ คือเป็นด่านที่ก็ค่อนข้างยาก โดยเฉพาะถ้าจะเน้นทำเวลาด้วยเนี่ยก็ค่อนข้างยากมากๆเลย แต่ถ้าในกรณีที่จะเอาแค่ผ่านเนี่ยเออ ก็อาจจะพอเล่นผ่านได้นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกกันว่ามี trick อะไรที่น่าสนใจบ้าง โอเค เข้าไปที่ด่านกันก่อนเนาะสำหรับทีมที่จะใช้กันนะครับแน่นอนคุกกี้ผู้กล้าหาญตัวละครสุด meta ในคอนเทนต์ Time Attack ตรงนี้นะครับไม่ใช่ตัวมีมนะฮะ ที่ใช้เนี่ยเพราะว่าความสามารถมันเหมาะจริงๆ ด้วย skill dash เนี่ยมันสามารถ dash ได้สองรอบเนาะแต่คำอธิบายภาษาไทยไม่ได้มีเขียนบอกนะฮะโหแย่เลย ของในความจริงก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เนอะเนื่องด้วยคอนเทนต์นี้เราห้ามโดนตีแม้แต่ทีเดียว ก็มีเลือดไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนั่นเองนะครับในส่วนของ artifact นะครับจะมีรถรางที่วิ่งไปไม่มีหยุด ความสามารถมันคือ cool time ของ dash จะลดลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็เอามาใส่ซะนะฮะ เชื่อว่าคุณมีเป็น สิบ เป็นร้อยใบอยู่แล้ว ตัวที่ สอง ที่ผมเลือกใช้จะเป็นคุกกี้รสซอสพริก แต่ตรงนี้เนี่ยไม่ fix นะครับ สามารถใส่ตัวอะไรก็ได้เลย ที่ใส่ซอสพริกเนี่ยเพราะเหมือนว่า dash มันจะไกลกว่าคนอื่นนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัว damage เอาไว้ burst บอสตัวสุดท้ายนะฮะ ก็ใช้ตัวหลักที่คุณปั้นได้เลยนะครับ ที่ขึ้นเลเวลหกสิบไว้นะฮะ ก็ใส่ของจัดหนักจัดเต็มได้เลย เราจะเน้นเอาไปกด skill ฆ่าบอสตัวสุดท้ายนะฮะ อ่านี่จะให้ดูบิวนะครับอ่าบูมแมลง นี่ก็จะเป็นพวกเครื่องประดับขนนกต่างๆนะฮะ อ่าแล้วก็ของก็ค่า status รวมจะมาเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของ artifact ก็จะเป็นการ์ดประจำตัวนั่นเอง trick แรกนะครับที่ทุกคนจะต้องรู้นะฮะ ก็คือการเปลี่ยนตัว dash ครับ ก็คืออย่างตัวละครตัวนึงเวลากด dash ใช่ไหมมันมี cooldown นะครับเนี่ย กว่าจะกด dash ได้อีกคือโคตรนานเลยนะฮะ เออ แต่ทีนี้เนี่ยเรามันมี trick ที่เราสามารถเปลี่ยนตัวได้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะฮะอ่ะอย่างสมมติ dash ไปปรับแล้วเปลี่ยนตัวปั๊บปั๊บแล้วก็ปึ๊บปึ๊บอ่าแต่ก็จะมีปัญหาเรื่องซอสพริกนิดหน่อยนะครับ อย่าไปกดแบบเมื่อกี้นะฮะ <laughs> อ่าเวลาเล่นจริงก็จะต้องตั้งใจเล่นนิดนึงนะฮะถ้าใช้ซอสพริก แต่ถ้าใช้ตัวอื่นจะไม่มีปัญหาตรงนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวลองกดให้ดูอีกทีปุ๊บเปลี่ยนตัวแล้วก็ปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยเราจะสามารถ dash ได้เรื่อยๆเลยเนาะอ่านี่ผมเคยทำคลิปแนะนำไว้ให้ก่อนหน้านี้แล้วอ่าแต่เผื่อใครไม่เคยดูนะครับอ่าเริ่มต้นมาเราจะมาอยู่ตรงนี้เนาะอ่าเราห้ามโดนใช่ไหมอ่าก็คือถ้าเกิดเล่นง่ายๆนะครับเนี่ยมันจะมีกำบังอยู่อ่าเราก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับอ่าฮะปึ๊บนะฮะห้ามโดนกระโดดไปตกที่กำบังนะครับอ่าอีกทีนึงก็ได้นะฮะโอ้ยโดนไปแล้วแย่เลยไม่เป็นไรก็อ่าเดี๋ยวจะ <laughs> เล่นแบบที่ไม่หลบให้ดูไม่โดนให้ดูแล้วกันเนาะอ่ะถ้าเกิดเล่นแบบไม่สนเวลามากก็ค่อยๆเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะก็เดินค่อยๆหลบอ่ะสำหรับตรงนี้นะครับมีก็คือเป็นตรงข้างบนตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงกลางนะฮะแล้วก็ข้างล่างอ่าอันนี้จำไว้นะฮะเพราะว่าเราจะต้อง ใช้นะครับเผื่อมาถึงตรงนี้คุณจะโลกแน่นอนนะฮะอ่ะจบไกด์สอนแต่เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวไปดูเกมจริงกันว่าเราเล่นกันยังไงนะครับเล่นค่อนข้างเน้นจบเร็วนะครับคือไม่ค่อยหลบกำบังสักเท่าไหร่จะเน้น dash หลบกระสุนเอาเนอะก็ค่อนข้างยากฮะแต่ก็สามารถฝึกได้นะฮะหากว่าคุณอยากที่จะจบเร็วเนาะโอเคครับส่วนตัวกระผมเฮียก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย